สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครทุกท่านค่ะ เบอร์อะไรคะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่บนสะพานด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ วันนี้นะคะปูไปพบกับพ่อแม่พี่น้องมาหลายที่มากค่ะในกรุงเทพมหานครและรวมถึงที่จังหวัดนครปฐมด้วยค่ะไปทำบุญและขอบุญนี้มาฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะคะ ทำบุญมาขอให้มีความสุขขอให้สยามเมืองยิ้มและความสุขกลับคืนสู่ประเทศไทยค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะวันนี้นะคะได้รับการต้อนรับจากพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างมากทุกท่านให้กำลังใจมากต้องบอกว่าไปไหนไม่มีเหนื่อยเลยค่ะ มาขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องวันนี้อีกทีหนึ่งได้ไหมคะ ขอเสียงทางซ้ายมือหน่อยสิคะ ขวามือล่ะคะ และขอเสียงสุภาพสตรีหน่อยได้ไหมคะ พลังสตรีกรุงเทพมหานครนี้ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะ2 ปีที่ผ่านมา ระหว่างที่ปูไปหาเสียงพบกับพ่อแม่พี่น้องได้รับคำบ่นบอกว่าวันนี้ราคาหมูก็แพงสุดๆเลยใช่ไหมคะ ราคาไข่ก็แพงใช่ไหมคะ แล้วราคาข้าวสารก็ตกลงใช่ไหมคะ แล้วอย่างนี้จะอยู่ไหวยังไงคะพ่อแม่พี่น้องคะ ถ้าเพื่อไทยขออาสาเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ โอ้ขอบคุณมากค่ะพ่อแม่พี่น้องคะต้องเรียนว่านโยบายของพรรคเพื่อไทยนั้นเราจะขออาสาเข้ามาแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสินค้าแพงเราจะลดดูแลเรื่องของการผูกขาดและต้นทุนสินค้าทั้งหมดให้เป็นไปตามกลไกการตลาดดีไหมคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ การขนส่งในกรุงเทพมหานครนั้น หน้าน้ำมันวันนี้แพงมากใช่ไหมคะ พรรคเพื่อไทยมีนโยบายในการเร่งรัดโครงการรถไฟฟ้า10 สาย 20 บาทตลอดทุกเส้นทางค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะเรามีทีมงานที่มีประสบการณ์และเคยทำงานประสบความสำเร็จมาแล้วรับรองว่าโครงการทุกอย่างจะผลักดันให้เร็วที่สุดดีไหมคะ ขออนุญาตแนะนำคุณประภัสร์ จงสงวนค่ะ อดีตผู้ว่ารฟม.ผู้ที่ทำให้รถไฟฟ้านั้นเกิดขึ้นได้จริงๆค่ะ วันนี้ปูถึงมาเรียนยืนยันพ่อแม่พี่น้องว่า พรรคเพื่อไทยนั้นสามารถคิดและปฏิบัติได้จริงๆใช่ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะแล้วนอกจากนั้นอีกสิ่งหนึ่งที่เราพบว่าวันนี้ นอกจากจะสินค้าแพง ราคาสินค้าตลาดเงินเฟ้อต่างๆเพิ่มขึ้นกว่า 20% ในขณะที่รายได้ของพ่อแม่พี่น้องนั้นเพิ่มขึ้นไม่ถึง 5% เลยใช่ไหมคะ แน่นอนอย่างแรกนะคะที่พรรคเพื่อไทยจะต้องเข้ามาดูแลถ้าเราเป็นรัฐบาล ก็คือการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำ300 บาทค่ะ และน้องๆที่จบปริญญาตรีเงินเดือน 15,000 บาทดีไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะ น้องๆที่จบปริญญาตรีนอกจากเราจะมีโครงการนโยบายในเรื่องของการกำหนดเงินเดือน 15,000 บาทแล้วเรายังมีกองทุนตั้งตัวได้ซึ่งจะเป็นกองทุนสำหรับน้องๆนักศึกษาที่จบใหม่นะคะที่ต้องการที่จะตั้งตัวเป็นเถ้าแก่น้อยในโครงการนี้มีโครงการลงทุนมหาวิทยาลัยละ 1,000 ล้านบาทค่ะ และนอกจากนั้นนะคะสิ่งที่ดิฉันพบว่าวันนี้ปัญหาหนี้สินเป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมคะ เราจะนำนโยบายหนี้ที่ต่ำกว่า 500,000 พักไปเลย3 ปีดีไหมคะ แล้วพ่อแม่พี่น้องคะนอกจากนโยบายในการพักหนี้แล้วนะคะเรายังมีโครงการในเรื่องของสิ่งที่เราเห็นว่าวันนี้โครงการกองทุนกู้ยืมกยศไงคะ ดีไหมคะ ซึ่งกองทุนนี้ต้องเรียนว่ากองทุนนี้เราปล่อยกู้กับนักศึกษาเป็นจำนวนถึง 3,700,000 คนมาแล้วนะคะ แต่สิ่งที่พบก็คือว่าทุกปีนั้นจะมีการดำเนินคดีติดตามหนี้ผู้ที่จบใหม่ปีละ 100,000 ราย วันนี้เรามียอดทั้งหมดกว่า 400,000 รายแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วแบบนี้นักศึกษาที่จบใหม่ ไม่มีงานทำรายได้ไม่พอภาครัฐต้องเข้ามาดูแลใช่ไหมคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าเราจะเริ่มปรองดองเราต้องดูแลจากกลุ่มตรงนี้ด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจะมีนโยบายในการดูแลพักหนี้สำหรับนักศึกษาที่จบแล้วในกองทุนกู้ยืมนั้นถ้ากรณีไม่มีงานทำเราจะพักหนี้จนกว่าจะมีงานทำค่ะ ถูกใจไหมคะ ถ้าใครมีงานทำแต่เงินเดือนไม่สามารถเลี้ยงตัวเองได้เราจะเข้ามาช่วยดูแลและผ่อนช่วยในการยืดชำระหนี้ให้ค่ะ เพราะน้องๆนักศึกษานั้นคือเยาวชนและมีเป็นอนาคตของประเทศไทยทำไมเราจะต้องทำให้เยาวชนนั้นไม่เป็นภาระต้องช่วยดูแลใช่ไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะในส่วนของนักศึกษาแล้วนะคะนอกจากนั้นพรรคเพื่อไทยยังมีนโยบายโครงการสำหรับน้องๆในชั้นประถมนะคะในการแจกโครงการแท็บเล็ต PC ค่ะ ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ระดับเล็กนะคะจะช่วยสำหรับน้องๆประถมในการเรียนรู้โลกทัศน์ที่เปลี่ยนแปลงไปมากอย่างรวดเร็วค่ะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ทำงานนะคะในเรื่องของระบบจำนำข้าวเราจะนำระบบจำนำข้าวกลับมาเพื่อทำให้ข้าวสารนั้นมีราคา 15,000 บาทค่ะ ถูกใจไหมคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ในส่วนของระบบรับจำนำข้าวนั้นนอกจากจะเป็นระบบที่ทำให้พ่อแม่พี่น้องนั้นสามารถที่จะ ในเรื่องของราคาข้าวที่สูงขึ้นแล้วนะคะยังมีบัตรเครดิตการ์ดเกษตรกรให้ด้วยค่ะ ซึ่งโครงการนี้จะทำให้พ่อแม่พี่น้องนั้นไม่ต้องกู้หนี้นอกระบบดีไหมคะ และวันนี้นะคะปูเป็นผู้หญิงขอนโยบายฝากสำหรับผู้หญิงด้วยได้ไหมคะ แต่ขอเสียงสุภาพสตรีอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ เบอร์อะไรคะ เห็นไหมคะคุณพ่อบ้านคะต้องกราบเรียนว่าพลังผู้หญิงพลังสตรีนั้นยิ่งใหญ่ค่ะ แต่ที่สำคัญพลังสตรีนั้นนอกจากจะขยันแล้วยังหาเงินเก่งกลับมาดูแลกับครอบครัวด้วยค่ะ แน่นอนค่ะพรรคเพื่อไทยมีนโยบายสำหรับกองทุนบทบาทสตรีในการพัฒนาคุณภาพและฝีมือแรงงานสตรีนะคะเฉลี่ยจังหวัดละ100 ล้านบาทค่ะ ถูกใจไหมคะ และขอประการสุดท้ายค่ะว่า นโยบายที่เคยประสบความสำเร็จมาในอดีตเราจะนำกลับคืนมาและสานต่อทั้งหมดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคเอาไหมคะ SML เอาไหมคะ กองทุนหมู่บ้านเอาไหมคะ ทุกอย่างนะคะไม่ต้องห่วงนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเราจะดูแลรวมถึงเบี้ยผู้สูงอายุด้วยค่ะ ซึ่งเบี้ยผู้สูงอายุนะคะเราจะมีอัตราเพิ่มตั้งแต่600 700 800 900 และ 1,000 บาทค่ะ ไม่ทราบว่าพ่อแม่พี่น้องฟังแล้วมั่นใจสำหรับพรรคเพื่อไทยเข้ามาทำงานรับใช้ไหมคะ ถ้ามั่นใจจะขอเสียงว่าจะเชียร์พรรคไหนคะ เพื่อไทยใช่ไหมคะเบอร์อะไรคะ และขอฝากสสเพื่อเป็นตัวแทนของชาวกรุงเทพมหานครได้ไหมคะ เป็นตัวแทนของเขตบางพลัดและบางกอกน้อยนะคะคุณพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญค่ะ และเขตบางกอกน้อยคุณปิติพงษ์เต็มเจริญด้วยค่ะ และอย่าลืมนะคะหนุ่มหล่อคุณยุรนันท์ประมาณมนตรีด้วยค่ะ บัญชีรายชื่อนะคะ อ๋อ แล้วอย่าลืมนะคะผู้หญิงขอเสียงผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะคะหมวดเจี๊ยบค่ะร้อยโทสุทธิสาค่ะ พลตำรวจตรีวิโรจน์ด้วยค่ะ พ่อแม่พี่น้องคะต้องกราบเรียนว่าวันนี้พรรคเพื่อไทย ต้องขอจำนวนสสขอพ่อแม่พี่น้องเทให้หมดใจเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลได้ไหมคะ ขอเทคะแนนหมดใจเลือกเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเบอร์อะไรคะ ขอทั้งคนขอทั้งพรรคได้ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง ดังๆครับพี่น้องครับเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง ขอเสียงเชียร์หน่อยครับเบอร์อะไร ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจเบอร์หนึ่งอีกครั้งนะครับ ได้เวลานายกหญิงคนนี้แล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆนะครับวันนี้คุณยิ่งลักษณ์บอกแล้วทำบุญวันเกิดวันนี้อยากให้พี่น้องคนไทยมีความสุขอีกครั้งหนึ่งได้ไหมครับ กราบขอบพระคุณครับ